สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยคุณภาพเยี่ยมรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Suzuki Swift ครับผม คันนี้เป็นปี 2018 นะครับผม เป็นรุ่นท็อปนะครับผม เป็นรถมือเดียวออกห้างเลยครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับผม เป็นรุ่น Minor Change ครับ ไฟหน้า Daylight ครับ LED ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผม หล่อขั้นเทพ สวยงามลงตัวเลยครับ เดี๋ยวมาดูสีรอบๆกันเลยนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้า ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ และไม่เคยทำสีเลยครับผม เดิมทุกชิ้นเดิมทุกจุดเลยครับ ไฟท้าย LED ครับ สวยงามลงตัวครับ หยุดทุกมุมมองเลยครับผมคันนี้ครับ หล่อระดับเทพเลยครับ ครับผมคันนี้นะครับเป็นแม็ก TE 37นะครับผมมาพร้อมกับยางใหม่นะครับ ดอกเต็ม4เส้นเลยนะครับ มาพร้อมกับโช้คสตัดปรับเกลียวนะครับ ทั้ง4ต้นเลยนะครับผม ปรับสูงต่ำ ตามระดับตามชอบใจได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ภายในเลยนะครับ ภายในของเจ้าคันนี้นะครับ ซึ่งจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ full option ไปเลยครับผม ออปชั่นไฟฟ้าทั้งคันครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับผม ระบบล็อกความเร็วครับ cruise control ครับผม ระบบถุงลมนิรภัยครับ6ใบครับผม คันนี้ไมล์น้อยนะครับ วิ่งน้อยครับ เข้าศูนย์ตลอดเลยครับ 40,000 กว่ากิโลครับผม เข้าศูนย์ตลอดเลยครับ เกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายครับ มาพร้อมกับ แอร์ดิจิตอลครับผม จอสัมผัสครับ สวยงามลงตัวเลยครับ เดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับผม สภาพภายในนะครับ ใหม่มากนะครับ แทบไม่ได้ใช้งานกันเลยทีเดียวครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูท้ายรถกันเลยนะครับ ท้ายรถนะครับ กว้างมากครับ ใส่อุปกรณ์สัมภาระได้เยอะเลยครับผม รถไม่เคยชนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ ไม่มีน้ำท่วมครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับ คุณลูกค้า ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนครับผม รุ่นท็อปครับ ปุ่มสตาร์ทครับ กดแล้วปล่อยเลยครับผม สวยงาม น่าใช้ที่สุดเลยครับ โอเคครับ มาดูห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.2 เบนซินครับ 4 สูบครับผม ประหยัดน้ำมันมากที่สุดเลยครับ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เงียบมากเลยครับผม ผมรับประกันเลยนะครับ ไม่เคยชนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับผม ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม